อยากเป็นแค่เงาของใคร
เชิญค่ะผอ.
มาแล้วเหรอ นางมุตตา นางหน้าด้านไร้ยางอายนี่แกยังไม่เลิกยุ่งกับผอ.อีกเหรอแกรู้ไหมว่าผอ.เนี่ยย่อมาจากอะไร
ผู้อำนวยการ
ถูกด้วยอ่ะ สงสัยมันจะชอบกินปลา แล้วสสล่ะย่อมาจากอะไร
สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร
ตกอีกแล้วสงสัยมันจะชอบกินเพียวพลัสคอลลี่วิซี่คอลลาเจนสกัดจากปลาทะเลน้ำลึกมันถึงตอบได้สว
สมาชิกวุฒิสภา
สคส
ส่งความสุข
กทม
กรุงเทพมหานคร
กอรมน
กูเอามาแล้วเนี่ย
โทรเลย มันลูกประคำที่ผัวฉันก็ซื้อให้ฉันนี่
เดี๋ยวก่อนนี่เธอกลัวหรือผีเข้าเนี่ยฮะ กลัวเหรอ
กลัว
กลัว
นี่ แกรู้หรือเปล่า ว่าเนี่ยมันเคยเป็นของฉันมาก่อน ยังไม่เลิกนิสัยชอบแย่งของชาวบ้านอีกเหรอ อย่างเงี้ยมันจะต้องตบสั่งสอน ปล่อยเงื้อ ฟาด จับได้ด้วยอ่ะ
จะไม่ได้ยังไงต้องบอกอยู่แบบว่าอย่างเงี้ย เก่งนักใช่ไหมยัง เก่งนัก สารสกัดจากปลาทะเลเนี่ย คอลลาเจนสารสกัดจากทะเลเนี่ย ยี่ห้ออะไรนะยี่ห้ออะไร
คอนลี่วิสซี่
ลีวี ขายให้หมดเลยนะ
นี่
ขายอะ
หยุดนี่เธอเปลี่ยนไปมากนะเปลี่ยนไปเหมือนไม่ใช่คนเดิมเลยอะ
ฉันจะบอกความจริงให้ก็ได้ จริงๆแล้ว ฉันไม่ใช่มุตตา
นี่เธอชื่อมุนินเป็นพี่น้องฝาแฝดกันเหรอ
เปล่าฉันมุสา
เธอชื่อมุสานี่มีพี่น้องฝาแฝด3 คนเลยเหรอ
เว้ย ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยฉันมุสาจริงๆแล้วฉันไม่ใช่ผู้หญิงฉันเป็นผู้ชายชื่อว่าพรเทพ
ชื่อแมนกว่ากูอีก นี่อย่าบอกนะว่าฉันมีอะไรกับกระเทย
อย่าเรียกกระเทยอีก
มันจะให้เรียกว่าอะไรล่ะ
สตรีข้ามเพศ คบชะนีแล้วชอบแอ๊บแบ๊วหันมาคบแต๋วดีกว่า ในแววตาของเธอ เห็นฉันเป็นใคร
ในที่สุดข้าก็ตามหาโรงเตี๊ยมนี้จนพบ ว่ากันว่าโรงเตี๊ยมแห่งนี้นั้น มีคัมภีร์ซ่อนอยู่ และคัมภีร์นี้ จะต้องตกเป็นของข้าแต่เพียงผู้เดียว และข้าจะได้เป็นเจ้าแห่งยุทธภพ
ที่อื่นว่างๆก็ไม่ไปเลยจะเป็นจะต้องมาข้ามตรงที่คงนั่งเนี่ย
เป็นยังไง
กล้วยนี้ ท่านได้แต่ใดมา
ท่านอยากรู้ กล้วยนี้ ข้ามได้มาจากกองขยะด้านหน้า
ถึงว่าหวานเชียว
เฮ้ย
อุตส่าห์ย้ายมาฝั่งนี้มันยังตามมาข้ามอีก
นี่มันจอมยุทธชอ จอมยุทธแห่งถ้ำวังค้างคาววิทยายุทธวิชาตัวเบาของท่านช่างล้ำเลิศยิ่งนัก
ก็ไม่ล้ำเลิศเท่าไหร่หรอกช่วงนี้น้ำหนักขึ้น ไม่ผิวเลย
ไหนโดด ไม่ค่อยขึ้น
ระวังเรื่องไขข้อด้วย เนี่ยช่วงนี้
ขึ้นแค่นี้
หาตังค์หน้าดูเลยนะ
ข้าได้ข่าวว่าพวกท่านเนี่ยตามหาคัมภีร์อยู่เราก็ตามหาคัมภีร์อยู่เหมือนกัน
ใช่แล้ว
นี่ถ้าเราเหมือนกันอย่างนี้เราจะอยู่ร่วมโรงเรียนกันไม่ได้แล้ว
ได้สิท่านแต่ข้าขอบอกไว้ก่อนว่าถ้าข้ายังอยู่ใครที่จะคิดจะหวังจะได้คัมภีร์ไปจากข้าต้องข้ามศพข้าไปก่อน
งั้นเชิญท่านนอนข้าจะได้ข้าม จากนี้ไปใครอยากได้คัมภีร์จะต้องข้ามศพข้าไปก่อน
งั้นท่านนอนลงได้ข้าจะได้ข้าม แหมมันช่างง่ายเสียเหลือเกิน หลังจากนี้ไปใครที่อยากได้คัมภีร์ต้องข้ามศพข้าไปก่อน
งั้นเชิญท่านนอนลง ข้าจะได้ข้าม
ว้าย หยุดบ้าได้แล้วปัญญาอ่อน
ทำไมอ่ะ
เข้าเรื่องกันสักทีนะ
กำลังสนุกเลยนะ
พอแล้ว ในเมื่อที่เราทั้งสามคนต้องการคัมภีร์เหมือนกัน แต่คัมภีร์มีเพียงแค่เล่มเดียว <laughs> ดังนั้น พวกท่านควัก เตรียมรับมือซะให้ดี
งั้นโยนมือฉันมาข้ารอรับอยู่
โอ้โห มันไม่ใช่รับมืออย่างนี้ไม่ใช่ขอมือสุนัขนี่บ้าหรือเปล่า
ด้วยความเคารพจอมยุทธจางข้าว่าเมื่อกี้ท่านตบข้าแรงไปหน่อย
ตบแรงไปเหรอ
มันเดี๋ยวร้องเพลงไม่ได้
ร้องเพลงไม่ได้ไหนท่านลองร้องสิ
เธอบอกให้ฉันยอมรับความจริงที่เจอ ให้ฉันเลิกคิดถึงเธอหยุดทำเธอและพอแค่นั้น โอ้ใจดวง เธอเคี้ยวแค่เพียงไม่นานกากใจสิ้นรสน้ำตาล
ถ้าจอมยุทธข้าว่าพอดีกว่าข้าว่าเราทั้งสามคนเนี่ยเข้าเรื่องดีกว่า นอกเรื่องกันมานานละ
บัตรลองยุกกันได้เลยอยากรู้เรื่อง
ท่านจะให้ประลองยุทธทันทีไม่ได้ เพราะในสคริปต์ข้าต้องพูดก่อนว่าข้าเป็นคนพูด
ทำไม โอเค
ในเมื่อคัมภีร์มีอันเดียว
ใช่
แต่เราทั้งสามคนอยากได้ งั้นเราก็ต้องมาประยุทธ์กัน
ได้ แมงมุมและขยุ่มหลังคาแมวกินปลาหมากัดมุ้งกัน
ยุ่มหลัง
แล้ว กลับไปเล่นกับลูกที่บ้านเลยป่ะ ไอ้จอมยุทธมันยาว ทำไมเนี่ยอย่าบอกนะว่าจะข้ามกูอีกอ่ะ เฮ้ ไอ้สองตัวนั้นมันเล่นไปแล้วนะเว้ยไม่อายอ่ะเล่นทับทางเขาอ่ะ
เรียกมาให้ทับทางว่างั้น จัดให้ เรียกเสี่ยวเอ้อใหม่
เดี๋ยว
ฮ่าว้ายปักปักเฮ้ยไปไป
โอ้โหสุดยอดท่านทำได้ยังไงอ่ะ เอาตีนเชยคาง พยายุมึงนี่ขนาดเป็นเสี่ยวเอ้อนะ พอแล้วเดี๋ยวหกลมอยากได้คัมภีร์กันนักใช่ไหม
ใช่
ไม่ตรวจแยกกัน เรามีให้ทวดทดควง
จริงเลยแล้วแก
เป็นไม่ได้ยังไงคัมภีร์มันมีอยู่เล่มเดียวเรามีทั้งสามคน
ถูกเป็นไปไรแล้วเสี่ยวเอ้อ ไปเอาคัมภีร์มาให้จอมยุทธทั้งสามเหลียวนี้
รอแป๊บนึง
เชิญทุกคนนั่งก่อน
คัมภีร์นะเท่าแก่
สวัสดีครับ
คัมภีร์มาแล้วอ่ะผางพาง
ผ่านไป2 ปีที่เธอมาหายจาก
ใช่เลย
เขาว่าพ่อแม่เธอนั้นพาไปขาย
เจ็บปวดโลกแล้ว
สุดยอด เนี่ยเหรอคัมภีร์ของท่าน
ใช่
เฮ้ย
และนี่ไม่ใช่คัมภีร์ธรรมดาเป็นคัมภีร์พงศิก
โอ้บ้า คัมภีร์พงศิก แน่แล้ว
ยอด
แน่นอน
เขาจัดให้แล้วคัมภีร์พงศิกเอาไปเลย
นี่เท่าแก่ให้พวกอัวไปเลยใช่ไหม
ฝาเตอเอาไปเลย
ขอบคุณเท่าแก่มาก ไปพวกเราเราได้คัมภีร์กันไปแล้วเอาไปไป
นั่งลง ผู้กองครับผมพาผู้ต้องหามาแล้วครับ
เห็นแล้วจากกระจก
นี่ครับผู้ต้องหาคนนี้แหละครับที่ก่อคดีขโมยรถไปขายตามชายแดนครับผู้กอง
คดีนี้แหละ ที่ฉันจะได้โชว์ความสามารถของการสืบสวนสอบสวนที่ร่ำเรียนมาจากอเมริกา
ผู้กองครับชาติก่อนเป็นนกหงส์หยกหรือเปล่าครับเนี่ยฮะ เล่นแต่กระจก ผู้กองจะบอกนะครับว่าไอ้วิชาที่ใช้ไม้หนีบเรียนมาจากอเมริกาอันนี้เหรอครับจัดมาใช้กับมัน
อันนั้นมันเป็นวิชาพื้นฐาน แต่อันเนี้ยมันคือวิชาขั้นสุดยอดที่เรียนมาจาก FBI อเมริกา รับรองว่าเค้นผู้ต้องหาแป๊บเดียวจะคายความลับออกมาทันที
แล้วทำไม
เหยียบมือพี่ครับ คุณตำรวจครับ คุยกันเสร็จเรียบร้อยหรือยังครับ
ไม่
ถ้าคุยกันเสร็จเรียบร้อยกรุณารบกวนสอบปากคำผมด้วยครับผมรีบอยากรู้อยากถามอะไรถามผมผมจะสารภาพให้หมดเปลือกเลยครับ
เฮ้ยไม่ได้สิ มันจะมาสารภาพง่ายๆอย่างนี้ได้ไงอะ
เอาผู้กองครับเอาผู้ต้องหาเขาสารภาพหมดมืออย่างนี้ก็ดีสิครับ
มันไม่ดีแล้วไอ้ความสามารถที่เรียนมาจากอเมริกามันจะทำได้ยังไง
ขอโทษนะครับอันนี้ไม่ใช่อเมริกาฮะหน้ากระเทยล้วนๆ
เอาอย่างนี้แล้วกันลองวิธีสืบสวนสอบสวนของฉันก่อนนะเดี๋ยวฉันจะค่อยๆสืบสวนใช่ไหมแล้วนายก็ค่อยๆสารภาพค่อยๆสารภาพออกมา
แต่ผมรีบอะครับ พ่อแม่ผมรอประกันตัวอยู่ครับอยากรู้อะไรถามผมผมตอบแล้วผมจะไปเลยครับ
เอาอย่างนี้นะ ก็คือ ฉันขอร้องเลยนะ อย่าเพิ่งรีบสารภาพเลยฉันยังไม่ได้โชว์ความสามารถเลยอ่ะ เลี้ยงข้าวมือนึงแล้วกัน
ให้ผมทำไงบ้างครับ
ลุกขึ้นไปก่อนดูฉันเป็นตัวอย่างนะ อ่ะหมวดทีเนี้ย ลองสอบสวนฉันให้ผู้ต้องหาดูหน่อย
แกยอมรับสารภาพมาซะโดยดีนะว่าแกน่ะเอาของกลางไปซ่อนไว้ที่ไหน
ไม่ ไม่ได้เอาไปไม่ได้ขโมยไม่ได้เอาไปไม่ได้เอาไปจริงๆไม่ได้
โอ้โห เล่นขนาดนี้บัตร300ก็เห็น
ลองทำดู ทำแบบที่ฉันสอน
นั่งลง
ยังไม่ได้ถามเลย ตอบมาสิ ว่าเอาของกลางไปซ่อนไว้ที่ไหนบอกมาเดี๋ยวนี้ ฉันไม่ได้ ฉันไม่เคยทำ ไม่จริงฉันต้องเสียดายไม่ ฉันไม่ได้ทำ เชิญคุณลงทัน บัญชา ให้สมุราให้สา
ครับ นี่ จะเล่นเอาตุ๊กตาทองไงฮะ
เมื่อกี้มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ได้คือสายตาเนี่ยมันไม่ได้สายตาของคนทำผิดเนี่ยมันจะต้องลอกแลกลอกแลกเข้าใจไหมอย่างนี้มันไม่ใช่
ตกลงใครเป็นตำรวจใครเป็นผู้ต้องหากันแน่ครับเนี่ย รู้ละเอียดจัง
ผมขอย้ายโรงพักทันไหมครับ
ไม่ได้ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เดี๋ยวฉันจะให้เวลาไปฝึกทำตาลอกแรกนะแล้วก็ค่อยมาสอบสวนกันใหม่
ไปซ้อมก่อน
เร็วเร็วสิไปทำตาลอกแรกนั่นไงกระจกเดี๋ยวฉันจะรอสอบสวนอยู่ไปสิ
ซ้อมทำตาลอกแรก
ทำตาลอกแรก
ทำไมเป็นโจรมันลำบากอย่างนี้วะ ต้องมาซ้อมทำตาลอกแรกด้วยเหรอ
ซ้อม
และวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องทิวทัศน์มากๆนะครับ
น้องวิว
นั่นแหละครับเดียวกันน้องวิวขอบคุณครับ มาร่วมสนุกกับเราและก่อนที่จะส่งคุณผู้ชมเข้านอนทุกวันพฤหัสนะครับเรามีช่วงพิเศษมาให้ครับกับช่วงโจ๊กรอบดึกครับ
นั่นคือช่วงของผมเอง มีผู้ชายสองคนนั่งเครื่องบินบินกันไป มีคนหนึ่งนั่งติดริมหน้าต่างก็ต้องมีคนหนึ่งอยู่ข้างๆคนนั่งติดริมหน้าต่างบอกว่าคุณเชื่อไหม แค่ผมยื่นมือออกไปนอกหน้าต่างเนี่ยผมสามารถรู้ได้เลยว่าเราอยู่ประเทศอะไร ไม่เชื่อผมจะทำให้ดูผู้ชายคนนั้นยื่นแขนออกไปนอกหน้าต่าง ดึงกลับเข้ามา ตอนนี้เราอยู่阿拉สก้า
โอ้โห รู้ได้ไงอ่ะ
มีขนหมีขาว
เจอขนหมีขาว
บินไปเรื่อยๆ
บินไปอีก
เอาแขนยื่นออกไปนอกหน้าต่าง ดึงกลับเข้ามา ตอนนี้เราอยู่อเมริกา
รู้ได้ไงอ่ะ
มีขนนกอินทรี
โอ้โห มีขนนกอินทรี
อเมริกา
ถูกต้อง
ทีนี้บินไปไกลเลย
ไปไกล
เอามือยื่นออกไปนอกหน้าต่าง ดึงกลับเข้ามา ตอนนี้เราอยู่เมืองไทย
รู้ได้ไงอ่ะ
นาฬิกาหายไปแล้ว
เอาละครับผมแน่นอนนะฮะเจอความขำแบบนี้ได้ท้ายรายการกับคุณโจ๊กนั่นเองนะครับแต่ว่าวันนี้ต้องขอบอกคุณผู้ชมเลยว่าเวลาหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเจอกับพวกเราได้ใหม่ทุกวัน
พฤหัสค่ะ
เวลา
5:15 ช่องไทยทีวีสีช่อง3ส่วนนี้หมดเวลาลงแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้ากับครอบครัวขำ